คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้เล่นตาม ก่อนดูอาหลงขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube หน้าใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลงหลีv1 นะครับผมก็อยู่กันในเกม Gates of Hades นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เกมนี้มีคนขอมานะครับในไลฟ์สดนะคือแม่งแตกมันจริงนะครับผมไปลองเล่นมาแล้วนะประมาณครั้งสองครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นหลายไม้นะวันนี้ อยากจะมาลองดูนะครับว่า สักกี่ไม้มันถึงจะแตกนะคุณดู ผมจะลองตั้งไว้สักประมาณ10ไม้ดูดีว่ามันจะแตกไม้ที่เท่าไหร่นะครับผม แต่ confirm นะเกมนี้คือแม่งแตกโหดจริงนะคุณดูถ้ามันแตกนะ ถ้ามันแตกนะไปดูกันนะครับผมทุกคนก็ อธิบายเกมง่ายๆแล้วกันนะครับตัวถูกตัวแพงดูตรงนี้นะอยู่สัญลักษณ์นะครับเป็นมงกุฎแหวนแล้วก็ แก้วใส่ เลือดแล้วกัน จะเรียกไงดีวะนะแล้วก็สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับทุกคน ก็คือการที่มันจะจ่ายเนี่ยมันจะมีลายลงมาขั้นตัวคือประมาณ5ตัวขึ้นไปเชื่อมกันนะครับผม ง่ายๆนะครับ แล้วมันจะเสกคูณให้นะครับทุกคนคูณก็คือจะมี y ด้วยครับคูณกับ y จะมาพร้อมกันเลยคือตัวเดียวกันเลยครับลงช่องไหนคูณจะขึ้นไปเก็บข้างบนคือช่องนั้นนะลงช่องที่1เก็บช่องที่1ลงช่องที่2เก็บช่องที่2นะฮะทุกคน แต่ถ้าลายมันอยู่ช่องสุดท้ายแต่ว่าคูณเรามีแค่ช่องแรกอย่างนี้คูณก็จะไม่ได้นะครับมันต้องลงในลายที่แบบมันมีช่องคูณด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าแม่งมันจะแตกโหดแค่ไหนอะ ไม้แรกผมขอซื้อแบบ super free spin อย่างเดียวเลยได้ปะเอาแบบเดือดๆเลยอะ 5,000 ก่อนแล้วกัน5,000 5,000มา ไม้แรกขอเดือดๆนะครับขอเดือดๆสัญลักษณ์3 scatter ขึ้นไปนะถึงจะเข้า free spin นะอันนี้คือผมซื้อเลยครับ ขอแบบมันๆนี่มาแล้วครับอันนี้มี7ลายเลยนะ นี่เห็นไหมทุกคนมี Y 2ตัวนะฮะลงมาเป็นคูณ25นะครับเมื่อกี้ เนี่ยแล้วถ้ามันลงในช่องคูณ25เราก็จะได้อยู่นะครับ คือเกมนี้คือลุ้นให้แม่งมี Y แล้วก็คูณลงแบบเต็มช่องด้านบนนะฮะที่ช่องหัวหมาป่านะครับ แล้วก็ลุ้นให้ลายมันลงแบบเดือดๆครับคูณมันๆน่ะ แต่ตอนนี้คูณเราแม่ง มาตัวเดียวชิบหายแล้ว จะรอดไหมเนี่ยผมอะ ไม่เป็นไรแม้แรก example ไป example อะไรอะคูณ10มาช่องแรกครับผมโอ้โหมันลงแต่ช่องเดิมว่ะคูณ55แต่ก็ได้อยู่200บาท แล้วคูณเพิ่มมาช่องหน้าอีก ไอ้เชี่ยมันลงแต่ช่องหน้ากับช่องที่4ว่ะคนดูมาละ แต่ตอนนี้เราเหลืออีก4 free spin เองนะ ไม้แรกน่าจะไม่รอดว่ะคนดูอุ้ย น่าจะรอดอยู่ท้ายพายุว่ะ ท้ายพายุว่ะ มันต้องไหลดีวะไอ้หลงอะ มาแล้วฮะดอกนี้ซุปเปอร์ไป550นะยังไม่แรงเท่าไหร่ เพราะคูณเรายังไม่เยอะนะฮะทุกคน ผมว่าไม้นี้น่าจะไม่รอดว่ะ เตกอีกดอกนึงครับคูณ10คูณแม่งมาช้าไปนะฮะ nice 180 บาทว่ะ2ฟรีสุดท้าย ไม้แรกยังไม่โดนว่ะหุยโหเต็มหน้าเลยไหลดิ เอ้ยโอ้ยท้ายพายุว่ะคุณดู โอ้โหแต่มันจะทันไหมอะ ไอ้เหี้ยมันต้องไหลแบบไหลไม่หยุดอะ ไหลแบบ ไปอีกดิ โอ้ยแก้วน้ำตรงนี้ได้ฮะไอ้แก้วนี้ได้สวยโอ้ย2001ว่ะ เฮ้ยโอ้โหผมอยู่ไม่ถึง10ไม้แล้วมั้งอย่างงี้ เฮ้ย
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแน่เอาแต่แต่อะของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเรามึงจะรู้ตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่ว
อันนี้ไม้แรกนะครับ อันนี้แค่ไม้แรกนะครับเนี่ย แต่ยังไม่เดือดเท่าไหร่นะ ทุกคนโอ้โห จิบน้ำ 4,300โอ้โหมาท้ายพายุจริงฮะคุณดู อีกดอกหุ้ยมีอีกดอกครับผมไหลไปสัญลักษณ์แดงได้ไหม โหไม่ได้แล้วหมดนะครับโอ้ยได้อยู่ไอ้ที่มันมีวายเชื่อมช่องสุดท้ายด้วยว่ะผมไม่เห็น เฮ้ย มีอีกไหมโอ้หมดแล้วนะฮะโอ้โห
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแน่เอาแต่แต่อะของแท้มึงดูไว้กูของแท้
ก็ยังได้อยู่ว่ะ ผมนึกว่ามันจะไหลทิ้งไปเลยนะครับฟรีสุดท้ายไม่ทันตั้งตัวเลยนะคุณดูนะ 2,400ว่ะเฮ้ย เอาไม้แรกก็แตกเลยอ่ะ เอาดี ไม้แรกผมซื้อไปเท่าไหร่วะ น่าจะ 5,000 นะฮะโอ้ไม้แรกอยู่เลยนะคุณดูว่าจะเล่นสัก10ไม้ อยู่ถึงไหมเนี่ย อยู่ไม่น่าถึง10ไม้นะเอาสัก5ไม้แล้วกัน5ไม้ชิวๆแล้วกันแต่ว่าการันตีนะครับ ไม้แรกแม่งมาเลยนะครับคุณดูโอ้โหผมซื้อไป 5,000 เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่วะ ได้มาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูก่อนรีเพย์ 7,900 นะครับกำไรประมาณ 2,900 นะเกือบ 3,000 นะครับโอ้ก็โอเคอยู่นะ ไปกันต่อครับไม้ที่2เดี๋ยวผมขอย้ำที่ 5,000 เหมือนเดิมแล้วกันนะ ขอ 5,000 เหมือนเดิมแล้วกัน ถ้า 5,000 นี้ไม่แตกเดี๋ยวผมขอไม้หน้ายัดไม้หมื่นเลยใครอยากดูไม้หมื่นโหดๆนะฮะ ดูคลิปให้จบนะฮะคุณดู ดูคลิปให้จบนะฮะอย่ารีบอย่าร้อนนะ เรามาหาเกมแตกโหดๆมันๆกันดีกว่าคุณดู ผมจะทำคลิปแนวนี้ลงเรื่อยๆนะฮะเอาแบบเดือดๆแล้วกัน ช่องที่2นะฮะคูณ15ไปคูณ10ต่อครับผม คือเกมนี้ ลุ้นให้มีลายกับมีคูณนะฮะแค่นั้นเลย ถ้าคูณลงโหดๆเนี่ยโอ้โหมันแตกโหดอยู่แล้วนะครับผมแตกโหดอยู่แล้วนะ คูณมา2ช่องอยู่ฮะตอนนี้อ่ะเหลืออีก6ฟรีว่ะ แต่เกมนี้ต้องแบบว่าถ้าวิธีดูว่ามันจะแตกนะครับวายมันจะลงแบบ เยอะมากเลยครับภายในฟรีเดียวนะมันจะลงแบบ 4-5 อันแบบพร้อมกันเลยฮะ ถ้ามันจะแตกดูแบบนี้เลยเกมนี้นะครับดูไม่ยากนะ อย่างไม้เมื่อกี้นะครับมันลงทีเดียวพุบพับพุบพับเยอะมากนะครับโอ้โหพุบพับพุบพับ เอ้ยพุบพับพุบพับเลยไปล่ะ มีกลิ่นเลย มา ดูกันต่อไม้นี้เหลืออีก3ฟรีฮะตอนแรกก็คิดว่าไม่น่ารอดนะฮะแต่แม่งมาท้ายพายุว่ะคนดูนะมันจะมาช่วงท้ายๆนะครับ ยังไงไม้นี้ มงกุฎมา3ลายไม่ได้นะฮะ เอาดิวายมา1ตัวฮะช่องหน้า ยังได้อยู่ต้องมี5ลายขึ้นไปนะคนดูนี่ นี่ สลักแดงได้ไปนะครับผมแต่วายนี้ผมว่าไม่รอดว่ะอย่างนี้คูณไม่ลงแบบเหมือนตาเมื่อกี้เลยนะฮะ เอ้ยโดนไปไม้นี้คืนมันไป คืนมันไป คืนมันไปนะฮะ ไม้ที่2ผ่านไป กูโดนเลย ไม่เป็นไรเพื่อคนดูนะผมยอมนะผมอ่ะผมกูยัดไม้หมื่นเลยแล้วกัน กูยัดไม้หมื่นเลยแล้วกันจัดไป ไม้ที่3อ่ะคนดู ไม้ที่3อ่ะดูดิ จริงๆถ้าแตกรอบเดียวนี่หนีได้แล้วนะฮะแต่ว่าเพื่อคนดูแล้วกัน เพื่อคนดูแล้วกันนะ อาหลงแม่งของแท้อยู่แล้วว่ะ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะ คูณ10แถวสุดท้ายเลย จัดไปขอมี5ลายมีวายลงแค่นั้นพอนะฮะเกมนี้เล่นง่ายๆนะครับเล่นไม่ยากครับผม คูณ15แถวแรกได้ครับผม จัดไป อุ้ยโอ้โหเอ้ยมีแววนะครับอย่างนี้ 1,700ครับผม
กลัวของจริงกลัวของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆถีบแน่กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแน่เอาแต่แต่อะของแท้มึงดูไว้กลัวของแท้ของจริงมึงดูไว้
1,700อ่ะ เอ้ยเพิ่งมาอยู่น้องใจเย็น เอ้ยอย่างนี้มีแววนะอย่างนี้มีแววนะคูณลงแบบ 3 ตัวติดนะเมื่อกี้
ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็รู้ตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่ว
ภายในเทิร์นเดียวนะ ไปดูกันต่อวะ เอาดิคูณ10อุ้ยได้มงกุฎตัวแพงดิ เอาไปต่อไหมหูไหลอยู่ไหลยาวฮะ น่าจะอีกสักหน่อย แม่740 บาทว่ะเอาอีก6ฟรีเฮ้ยเกมนี้มาดีว่ะ เทิร์นนี้มาดีโอ้โหไม่น่าชมเลยไหลว่าวไปเลยหุ้ย มาดิครับ350 บาทเสกมาอีก1ดอกครับมีวายครับตัวสีฟ้าได้ครับ5ลายพอดีนะ ยังไง เริ่มก่อยแล้ว เริ่มเบาแล้วเบาบางแล้ว450 บาทมีวายไหม ดอกเดียวจบ ขอวายลงอ่ะสักช็อตหนึ่งอ่ะเยอะๆได้ไหมลูกพี่ ลูกพี่โอ้โห เชี่ย3,600โอ้
กูของจริงกูของ
เนี่ยคุณดู
ส้นตีนกูแน่
ถ้ามันลงแบบนี้นะฮะหวานเจี๊ยบนะครับผมดูไม่ยากนะเกมนี้เอาจริง
ของจริงมึงดูไว้
คือถ้าวายแม่งลงมาแบบว่าฟรีเดียวลงมา4ตัว3ตัวเนี่ยคือแบบ ไอ้เหี้ยไม้นั้นมีสิทธิ์แตกสูงมากนะครับเนี่ย ไม้ที่2ละคนดูที่ผมแตกนะเกมนี้นะ 4,200 ว่ะเอาเรื่องจัด นะ ยังไงยังไงโอ้โหแต่กูซื้อไป10,000ใช่ไหม แต่กูซื้อไป10,000ใช่ไหม นึกว่าซื้อ 5,000 นะ7,800ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังไม่เจ็บตัวมากนะยังถือว่าแบบมันๆกันอยู่นะ ยังถือว่ามันๆกันอยู่อะครับผมยังแบบว่าไม่ใช่ซื้อ 1,000 แล้วแตก200แบบ PG อะไรอย่างงี้นะฮะ ไปดูกันต่อนะครับไม้ที่4ว่ะ ยังไม่แตกเมื่อกี้ยังโดนอยู่นะฮะผมคิดว่าผมซื้อ 5,000 นะคุณดูโอ้ยเหี้ยเขินเลยว่ะ เขินจัดเลยอะนะ ไปครับดอกแรกยังไม่มีคูณนะฮะเอาคูณมาแล้วช่องแรกครับผมอ่ะตัวม่วงได้ครับตัวนี้ลายสัญลักษณ์สีม่วงครับผมแล้วมีวายต่อครับผม สีเขียวได้ไปผมไม่แพงนะฮะลายพวกนี้นะฮะถูกๆครับ มาดีกว่าไม่มานะฮะ มาดิครับวายลงทีๆเลยครับรอบนี้สัญลักษณ์แดงได้ครับผม900กว่าบาทเอาดิเฮ้ยแต่จ่ายดีอยู่นะ ไม่เจ็บตัวนะผมบอกเลยเกมเนี้ย ค่อนข้าง ไม่เจ็บตัวนะครับผมบางทีแม่งเราซื้อแบบ 5,000 เนี้ยไม่จ่ายไม่ถึงพันอย่างงี้คือเจ็บหนักนะคุณดูแต่ถ้าจ่ายแบบ 3,000 จ่ายครึ่งนึงก็ยังโอเคนะครับเมื่อกี้ผมซื้อ10,000จ่าย 7,800 นะก็ยังรอดนะครับ ถือว่าไม่โดนเยอะนะ แต่ว่าไม้นี้ทรงมาดีนะไม้หมื่นเหมือนเดิมนะครับนี่โหตัวแพงลงด้วยฮะโอ้โห มาแล้วแต่ว่ามาวายลงแต่โอ้โหสัญลักษณ์มันไม่พอนะไม่ครบ5ลายนะครับเล่นง่ายด้วย5ลายเก็บง่ายนะครับ บางเกมแม่งต้องเก็บ8ตัวนะคุณดูนะ เกมนี้5ตัวนะครับพอ มาดิครับ140บาทโอ้ยเริ่มนิ่งแล้วอ่ะเสกดอกนี้คูณ10ไปไหลอยู่ครับไหลอยู่อุ้ย 1,400 เอาดิโหยังมาอยู่อ่ะ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดน
เสียวๆอ่ะคุณดูเหลือ5ฟรีถือว่ายังมีลุ้นนะฮะ
ถีบแน่เอาแต่
ถือว่ายังมีลุ้นนะคุณดูนะ
กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้า
1,630 บาทว่ะ เอาดิ ไหลทิ้งไป1ดอก ดอกนี้ยังไงครับคูณคืนอะไรไม่ลงเลยว่ะรอบนี้ อุ้ยมงกุฎตัวเพลงนี่นะ อุ้ย 3,000 แล้วเสกโอ้โหแล้วไหลต่อครับพี่น้องอุ้ย 2,400 โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ
กูของจริงกูของแท้มึง
โอ้โหลูกปากคม
กูถีบแท้กูถีบ มึงจะโดนตีนถีบนะเอาแต่แต่อะของแท้มึงดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่ว
มาท้ายพายุนะฮะเกมนี้ เฮียโอ้ยขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะ หลุดคำหยาบไปแล้วนะ ท่านผู้ชม เอาเรื่องว่ะ 5,900 นะผมอีกเหลืออีก2ฟรีว่ะ จะ10,000แล้วฮะจะ10,000แล้วครับ ยังไงมีกำไรไหม โอ้โห900 บาทยังดีอยู่ยังไปอยู่ โอ้โหไม่เอ้ย วายลงแต่ว่า ลายมันไม่มีนะครับผม โอ้ซื้อไป10,000นะครับแต่ว่ากำไร 1,114 บาท เหี้ยโอ้โห กำไร 1,014 บาทนะครับสำหรับ หมายที่4ว่ะ ก็ ยังแต่ก็ถือว่าไม่เจ็บตัวนะถือว่าได้เล่นมันๆนะฮะถือว่าเอามันแล้วกันนะ ลองขยับดีไหม ขยับลง สัก 8,000 แล้วกันไหมมา 8,000 ว่ะ ผมยังไม่เจอไม้ที่แบบว่าแตกแบบเดือดๆนะ ยังไม่เจอนะครับแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับยังโอเคอยู่ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่นะคุณดูนะผมบอกเลยนะครับเกมนี้โอ้ยแล้ววายลงแบบนี้ฮะโอ้ 3,000 โอ้โหแล้ววายลงต่อเนื่องครับคุณดู
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบนะเอาแต่แต่อะของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้
เพลงมา สะบัดบ๊อบหนึ่งที เฮ้ยผมว่าเกมนี้ดีคุณดูเอาจริง
ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่ว
นะ เกมนี้ ถือว่าโอเคนะคุณดูนะ คือแบบ แม่งเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนะเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็ลุ้นมันด้วยนะครับวายลงแบบ เยอะมากนะคุณลงแบบกระหน่ำนะครับผมอ่ะผมจะพยายามหาเกมแบบมันๆแต่โหดๆนะฮะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับผม นะใครอยากดูเกมโหดๆมันๆนะฮะอย่าลืมติดตามช่องอหลงไว้นะฮะหลง V1 นะครับผม ตามนี้เลยคนดูอะ ยังเสกต่ออู้คูณ30ด้วยนะฮะแต่ว่าวายแม่ง ลงช่องด้านบนนะฮะสัญลักษณ์ไม่ได้นะผมอู้ดอกนี้ 2,500 นะตัวแพง โอ้โหแล้วตัวแพงคือแบบไม่ได้ลงยากนะคนดูจากได้เห็นหลายๆหลายๆเทิร์นที่ผมเล่นหลายๆไม้ที่ผมเล่นนะฮะตัวแพงลงบ่อยนะ ตัวแพงลงบ่อยนะฮะ พักหายใจสักนิด พักหายใจสักนิด จะตายแล้วคุณดู 2,800ว่ะเฮ้ยทรงดีครับเราซื้อไปเท่าไหร่วะไม้นี้ 8,000 นะครับถือว่าไม่เจ็บครับอุ้ยอีก 2,000 ไหลไหมโอ้ไม่ไหลนะครับแต่ว่าแต่ดอกนึงคือแบบ หลักพันขึ้นนะฮะคุณดู แต่ว่าเรายังเหลืออีก2ช่องนะตรงกลางนะโหตรงกลางมันไม่ลงว่ะ 2,200 ว่ะเนี่ย ถ้าลงสัก2ช่องตรงกลางอุ้ยมาว่ะโหพูดปุ๊บมาปั๊บครับผม300ไหลไหมโอ้ไหลอยู่ฮะ เสกอีกโอ้ยคูณ25แต่มันไม่มีลายนะโอ้มีแต่52บาทข้างหลัง <laughs> ไม่เห็นนะท่านผู้ชมแต่ว่า52บาทก็ ไม่หนักเท่าไหร่อ่ะอีก5ฟรี มันๆแล้วกันไม้นี้กำไรนะโอ้ 1,500 2,600เนี่ยตัวแพง ดูตัวแพงดิคุณดู โอ้โหตัวแพงลงง่ายจัดนะครับ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแตกแน่อะของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้
กูนี่แอคเลย แอคเลยฮะ เกมนี้มันจริงคุณดู
ของแท้ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงมาลั่ว
ไม่เชื่อลองไปตามดู ไม่เชื่อลองไปตามดูแค่นั้นแหละคือแบบแตกโหดจริงนะฮะคือแบบ ผมไปเจอมาในไลฟ์โอ้โห2,900ตัวแพงนะคุณดูดูดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรียกผมว่าหลง demo ดิวะ เรียกว่าหลง demo ดิวะคนดู โอ้มันจัดครับผม แต่มันไม่ไหลแล้วคือมันลงดอกเดียวบึ้มเดียวเลยนะครับ ผมอยากแบบไหลโหดๆสักหนึ่ง free spin ได้ไหมขอโหดๆสักไม้ได้ปะวะ ดอกนี้ว่าวไป เสกดอกนี้โอ้โหไม่ได้อะไรปะ ชิบหายแล้วฟรีสุดท้ายครับผมโอ้โห3,700เย็ดขี้แล้วคูณเราเยอะไงคุณดู คูณเราเยอะฮะด้านบนน่ะ ตัวถูกก็จ่ายหนักอยู่ดีนะฮะตัวถูกไม่ก็จ่ายหนักอะฮะ 3,744ครับผมโอ้โห 23,512 บาทฮะ คือแบบไม้นี้มีกำไรนะฮะโห ไม้นี้มีกำไรนะฮะคุณดู ก็เดือดจริงนะสำหรับกี่ไม้นี่ที่ผมเล่นมานะฮะ1 2 3 4ประมาณ 4-5 ไม้นะอันนี้ไม้แรกคือ เล่นแล้วไม่ได้กดนะครับเนี่ย 7,900 เนี่ยผมไม่ได้กดนะคนดูเฮ้ยหรือว่ากดวะไม่ใช่ ไม้นี้นะฮะนี่ที่ได้900กว่าบาทนี่ไม่ได้กดนะครับไม่ได้กดบันทึกนะ นี่มาเริ่มไม้นี่ฮะตอนไม้ที่1 2 3 4 5ครับ5ไม้ก็ นะมีกำไรนะครับมีกำไรนะครับไม้นี้ผมซื้อแค่เท่าไหร่วะ ซื้อแค่ 8,000 บาทด้วยนะครับกำไรมา เยอะเลยนะครับ 23,000 ว่ะ 23,000 ลบ 8,000 ได้เท่าไหร่ คิดคิดติ๊กตอกติ๊กตอก กำไรประมาณ 15,000 นะคนดู สำหรับเกมนี้ก็ ผมให้ประมาณ 8 ดาวแล้วกันนะให้8 ดาวเลย เกมดีนะเกมดีนะทุกคนคือมันจ่ายง่ายนะครับ แม่งจ่ายง่ายจริงนะแบบสัญลักษณ์แพงคือแบบ คือลงง่ายนะคนดูยิ่งลายมันลงเยอะยิ่งได้เงินเยอะนะครับ คือดอกสุดท้ายเนี่ย สัญลักษณ์แค่เป็นเม็ดแดงเองนะครับแต่ว่าตัวคูณเราแบบคือเป็นร้อยเลยนะครับเนี่ย3ช่องข้างหลังนะเนี่ยรวมกันมันก็คือ หลายคือ100กว่านะครับประมาณ100กว่าปะ100กว่านะครับเกือบ200นะฮะคูณนะครับก็เดือดเดือดเลยกันคลิปนี้ก็บิดคมๆครับผมไปละไม่อยู่แล้วผมไปละ
กลัวของจริงกลัวของแท้มึงต้องโดนส่งตีน